เลขตัวเดียวหรือสองตัวนี่เขาให้แม่นแม่นๆเบิ้งเขาไว้ครับที่เขาไว้เขียนว่าเขาเด็ดเด็ดไว้ครับ
เลขวิ่ง
ถ้าเอาใส่กับเลขพ่อจ้อยครับ
โอ้
มันก็สิถือมันก็สิได้หลายครับ
หาเลขตาราง
ว่าแม่นว่าสิเอามาผู้นี้ก็หาตัวผู้นั้นก็หกตัวบ่เอาครับผู้นั้น
มันวิ่งหลายตัวเดี๋ยวพ่อ
อืมบ่เอามันวิ่น
มันวิ่ง
มันวิ่นมันซื้อหลายเงิน ขั้นสิเอาเอาพ่อจ้อยสิบอกไป เอาเป็นเลขเป็นปีไปเลย เลขบนเป็นปีพ่อจ้อยสิบอก ก็คือศูนย์เก้า แล้วก็หนึ่งสามสี่ครับ เอาไปครับคันบ่ติดชุดนี้บ่ต้องซื้อครับ
ศูนย์เก้าหนึ่งสามสี่
อ๋อพ่อจ้อยย้ำอย่างนี้ครับ
ศูนย์เก้าหนึ่งสามสี่ครับ คันบ่ติดชุดนี้อย่าไปซื้อครับ
ศู
อันนี้เลข
ตลอดปีครับ
คันซื้อเลขบ่ติดศูนย์ติดเก้า
เลขตลอดปี
ครับผม
ติดหนึ่งติดสามติดสี่
มันสิมาบทลางครับ
สิออกอยู่นี่มันบ่ครับ
ครับผมโดยมากสิมาบทหลายก็ลางครับ
ตลอดปีบ่นี่
ตลอดปีครับจนสุดปีครับ
อ๋อเลขตลอดปีดิ
เลขติดตลอดปี
ครับ
อันนี้เดี๋ยวสิว่าพ่อจ้อย
ใช่อยู่ขันว่าตลอดปี
มั่งผู้เดียวพอดีวะ อันนี้ก็คือพ่อจ้อยสิสิคอยเคยออกไปเรื่อยๆแล้วก็
มีศูนย์
ครับ
มีเก้า
สิให้ เอฟ ซี ของพ่อจ้อยนี่ถือหลายๆครับ
หนึ่ง
รวยหมดประเทศ
สาม
อ่า
เนาะพ่อจ่อยเนาะ
ผู้ใดติดตามพ่อจ้อยนี่บ่มีนั่นหรอกครับ
บ่ผิดหวัง
บ่มีบ่มีตกอัพครับ พ่อจ้อยบอกรถ
ห้องก็มาได้พ่อจ้อยข่อยก็ห้องก็มาบาทนี้ได้ถือกแล้วมาแล้วครับเมื่อวานนี้
สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้าถูกตัวใดครับ
ถือเครื่องสองตัวครับ
ทั้ง
ถูกทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งบนทั้งล่างเลย
ครับ
ปาด
ก็คือมันก็คือมันอยู่ในหลักล่ะครับ
ครับ
สิบหกกับสิบเก้ามันเป็นตัวเดียวกันครับ
ครับพ่อจ้อยเลยปีนหัวหก
ปีนขึ้นมาครับเพราะว่าเขาว่าลางครับ
ครับ
เขาว่าลาง เขาว่าลางล้านเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์ครับเก้า
ครับ
นี่แหละพ่อจ้อยมันคอยคอยเชียร์เขา
ก็เลยปีนหัวหกปุ๊บเลย
ปีนขึ้นมาเลยครับ
เป็นหนึ่งหกโอเป็นหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
ครับผม
ถือซ้ำบาดนี้
ถือซ้ำครับถือหมื่นหนึ่งครับตัวนี้
ครับผม
ตัวเจ็ดแปดนี่ถือสามหมื่นห้าครับ
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดนี่ถือสามหมื่นห้าครับ
เจ็ดแปดนี่พ่อจ้อยได้จังไดน้องวะ
พ่อจ้อยลงทุนไปหมื่นเอ็ดครับ
ครับ
นี่ก็ไม่หลายไปเลย
เจ็ดเจ็ดแปดพ่อจ้อยได้มาจังไดครับพวกพวกว่า
เจ็ด เจ็ดแปดก็ได้มาจากนี่แหละครับ
จากหนีมันบ่ครับ
ครับ
โอ้แต่ว่าพ่อจ้อยบ่ได้โชว์น้องงวดที่ผ่านมาเนาะตัวนี้
บอครับ
โอ้ยเสียดาย เสียดายคักเสียดายเนี่ย
แต่เลขวิ่งเล่าหกเลขวิ่งหกกับเจ็ด
แต่เลขวิ่งกับซ้ำโซ่ล่ะครับพ่อจ้อย
โอ้ยอยู่ไก่บ่เห็นเห็นแต่กระดาษตัวหนังสือบ่เห็นเลยข่อยอยู่ไก่
พ่อจ้อยนี่
ขนาดอยู่ใกล้ยังไม่เห็นเลยครับ
อืมอืม
คือพ่อจ้อยนี่ก็บอกไปว่าเลขวิ่งเลขแลนพ่อจ้อยนี่
เขียนให้เนี่ยเขียนให้เนี่ย
อันนั้นงวดที่ผ่าน
หกกับเจ็ดพ่อจ้อย
งวดที่ผ่านมา
มาเด้
ก็บอกไปอยู่คันผู้ใดมี
อืม
งวดที่ผ่าน
ความคิด
โอ้งวดที่ผ่านมา
มาเด้แม่น
หรือว่า
ที่ผ่าน
อันนี้เป็น
ผู้ใด
มาเด้
ตัวอย่าง
นี่
อันนี้งวด
อันนี้
คนผู้
อืม
โซ่ให้พี่น้องเบิ่งจังไงนะ
เขาเบิ้งนี่เขาสิ เขาสิมีความคิดครับ เพราะว่าเลขพ่อจ้อยนี่บ่ทันหลุดจักเทียครับเลขวิ่งเลขแลนนี่ครับ
อันนี้งวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้องช่วยเบิ่งว่าพ่อจ้อยเป็นหยังคือถือเลขว่าซั่น พี่น้องบักถือกอยู่ติ
แต่ว่า เอฟ ซี โทรหาหูไหว
พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับ เดี๋ยว
ปิด
สิมาตามให้อีกนะครับ
เชียงสองมือครับ
อ่า
ใจสิขาดผู้ใจสิขาด
นี่เรียกงวดก้อนนะครับพ่อจ่อยซื้ออยู่นี่นะครับ
รับบ่ไหว
นี่ปิดเที่ยงสอง
โอ้หรือว่ามันเป็นนี่
อืม
มื้อติ
ยังบ่วะ
นี่นะครับ
มันเป็นนี่ยังแล้วมันบินเถอะเนาะ
พ่อจ่อยซื้ออยู่นี่งวดก้อนนี่เดี๋ยว
ถ้าเขาสิโอนเงินมาให้นี่ก็
ค่อยมาตามอีกนะครับ
วนก็สิวนยามใดก็สิวนคือเก่าตัว
ตอนนี้ยังบ่ทันได้มานะครับ
อันนี้ใจเห็นบ่ครับ
นี่นะครับ
มันมีใจ
ใจเอาสิปิดไว้ก่อน
ซุ่มมีใจนี่แม่นบ่นั่นก็สิโอนท้องเลยสิเอาหลายยามใด
ตัววงกลมนี่ตัวมักคักแล้วมันพอ
โอ้ยมาคักครับ
ครับ
ห้าเจ็ดนี่มาคักอีหลี
ครับ
ถุงหนึ่งห้าโตถุงหนึ่งเจ็ดโตปลาดุกนั่นแปะเจ็ดโตปลาคอห้าโตครับ แต่ว่าพ่อจ้อยสิตีถือบ่นเงินสิออกแปดเจ็ดตัวเก้าหมดเจ็ดแปด
แม่นอยู่
เป็นบ้าบ่
คิดวางสั่นล่ะ เลขที่บ้าน
เป็นบ้าบ่ เจ็ดจังได้ก็มาครับเลขภายในอยู่นี่ เจ็ดกับแปดก็คือนางนับเงินลวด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 นี่ครับ
อู้
บ่ต้องบ่ต้องไปคำนึงครับเฮ็ดนี่ยังก็บ่คือซื้อเลขครับ
ครับ
นี่แหละก็คนสิว่าพ่อจ้อยขี้คุยครับ
เว้าไปแต่มันเนาะ
จักสิว่าจังใด
ออกไปแตะมันสื่อ
อืม
เออ
ขั้นขั้นเขามีที่ไปที่มาครับ ซ้ำกันครับ
อย่า
ซ้ำกัน
บอกกันอย่าอักเอาผู้เดียว
แมนครับถามครับ
อืม
ถามไม่ลุกสุกดีปันเป็นไงเลขนี่ เอาตัวไหน
อืม
ว่าค่อยๆครับคนจะได้ยิน
มันบ่แห้งร่มท่า
เออว่ายังก็ตาครับมีแต่อันกับเต็มครับ
อืม
นี่แหละพ่อจ้อยที่บ่มักที่สุด
เอามาอีกจักหน่อยนะพ่อ
เพิ่น เพิ่นให้ซิมกันเอาติ
ไปซิมกันเอาครับ นี่แหละพ่อจ้อยถึงบ่มักคันบ่แห้งโอ้ย เห็นบ่ว่าหั่น เออว่าโอ้ยหยุมหยุมหยุมโอ้ยเต็มแล้วเต็มแล้วคนว่า
ก็สิบ่เว้าแห้งนี่ย่านอันบ่
แมน
โอ้
พ่อจ้อยบ่ยันหยังอย่าด้าน กลับไปฮะ
ล็อกก็บ่ย่าน
เห็นไอ้บ่ยันหยังบ่ยัน ว่าแต่สิสัญจรบ่ว่าแต่ไปออกไสก็สั่ง
สัน สัญจรแห้งบ่ย่านแห้งบ่พ่อใจ
โอ้ยคือกันแล้วกับลูกไฮโลน่ะ
อืม
อันลูกไฮโลของกับของบ่ของอ่ะเนี่ย คันลูกไฮโลของเขาจับได้ตายครับสีฟ้าเกเรครับ
ครับ
นั่นล่ะ แล้วเรียกสัญจรก็เป็นสั้นล่ะครับ
ลักษณะเดียวกัน
เออมันจะเอาเลขตัวเก่ามาออกครับ ยื้อไว้เด้อ
อืม
อืม
พอจ้อยบอกรถว่าขั้นสัญจรมือใดคือเลขตัวเก่าครับ
โอ้กับแม่นนี่เลยเนาะเห็นว่ามันออกมาบางหนึ่งก็เลขตัวเก่าเนาะ
ครับผม
นั่น
นั่นล่ะ
บ่ขันบ้าบ่ถือที่มันเสียสติซุ่มนั่น
เออเสียสติบุ้งจัก
ขันมันคนบ้านบ่ค้ำมันน่ะไป
เอาลงก้อนก็ได้พ่อเอาลงก้อนก็ได้
แมนครับแมนครับแมนครับ แมนครับ
แขน
อืม
อืมมันโดนโพด
อันมือไปเอาเงินมาเมื่อเช้านี่ว่าง่าย
เอาคือว่าเห็นนับเงินโชว์อยู่
นี่ครับเงินมืด
อืม
เงินถือเลขนี่
นี่นี่นี่
ช็อตเด็ดนะ
ช็อตเด็ดช็อตเด็ดนะครับ
เราถึงสิ
นี่ตัวเลขนะครับ คุณยุพิน
เบิ่งหน่อยๆก็พ่อครับ
คุณ ยุทิน
มาพี่มาพี่มานับอยู่พี่
เอามาพี่พ่อ
มานับอยู่พี่มานับอยู่พี่
เอาละครับ
เฮ้ยเขาสิรักเอาง่าย
ไปบ้างไว้ไปไปนั่ง
ไม่ไม่ไม่
เพื่อไว้มาหาโอ้ยบรรลุไว้มังหันไปนั่ง
อันผู้นั่งเฝ้านั่งซื่อๆบ่จักว่ากระสอบ
ดูไม่ชัด
บ่รู้จักว่ากระสอบเงิน
บ่จอยบ่ใส่กระเป๋าเด้อพี่น้อง
ไม่ใช่ธรรมดาเด้อครับ
จังซี่คนจัง
เงินใส่ถุงปุ๋ยได้ครับ
ใส่เป็นถุงปุ๋ยเลย
พ่อจ้อยบ่ขายนี่หกหมื่นครับกระเป๋า
นั่น
กระเป๋าอันถุงไผ่นี่ครับ
นั่น
ขายหกหมื่นบ่ได้
ขายเท่าไหร่
ตั้งใจแท้
ขั้นกายหกหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นไปยังก็ขายได้ครับ
มีกำไร
ไปนั่นน่ะ
ครับผม
ปากกาไว้
มัดซื้อคันเขาเจ้ามัดซื้อหกหมื่นป้าจอยบ่ขาย
บ่ขายครับบ่ได้ทุน
นี่บอก
แสดงว่ากระสอบนั่นห้าหมื่น
โอ้ยบ่บ่รู้ว่าก็เป็นกระสอบ
เด้อพี่น้องสีเหลืองๆเห็นพ่อจ้อยนี่
เงินใส่กระสอบเลยเนาะ
ห้าหมื่นนี่ขายบ่ได้เห็นบ่พ่อจ้อย
บ่ครับ
ก็บ่หิวกระสอบมาตั้งหมองนี่เบิ่งแน่
บ่ว่าบ่ว่าเมื่อเช้านี่ก็แปลมาสี่หมื่นห้าครับ
ครับนั่น
อืม
ของเก่าอีก
ของเก่าอีกครับ
เพราะฉะนั้น
ก็ต้องบ่
หาหกหมื่นนี่ขายบ่ได้
บ่ได้ครับบ่ได้
ใส่พ่อกระสอบอันไหน
ไปหิวมาตั้งไว้
พ่อจ้อยนี่
อีพ่อ
บ่บ่เส้นเหล็กครับ
โอ้ เอฟ ซี ข่อยว่า
คันว่าบ่ซื้อนี่ก็คือบ่ซื้อ
เอฟ ซี ข่อยว่าบ่เห็นตัวเลขเห็นแต่หัวล้านพ่อใหญ่จ้อย บ่เห็นอีหลีนะครับ เพราะว่าผมซูมคัก เพราะว่าอยู่ไก่หมู่บังมัดที่เคยเอาลงข้างล่างบ่ได้
เอาง่ายๆว่า
นะครับ เอาเอาตัวเลขจากนี่ไปเบิ่งกันแล้วกัน
เสียพ่อจ้อยรถผู้ใดอยู่นำพ่อจ้อย
บ่มีคันสิใส่ให้
งวดนี้ล่ะ
กระสอบมาตั้งข้างเรา
งวดนี้แหละครับผู้ใด
เห็นบ่ครับตัวเลข
ไปถือ
งวดนี้
หกหมื่นนี่บ่ขายครับใบเนี่ย
คุณเด้อกระสอบเงินอยู่ข้างหลังคุณกระสอบ
เงินเพิ่นเด้อนั่นน่ะ
โอ้ยพ่อจ้อยไปหิวมันจักบาทเนี่ยพ่อจ้อยเฮ็ดคอนเทนต์จักบาทเนี่ยจ้ะ
เอาล่ะ
นี่คือตัวเลขพ่อใหญ่จ้อยเด้อพี่น้องเด้อ
ตั้งกระสอบซื่อๆแม่
เห็นบ่ครับชัดเจนบ่
จ้าบ่เอาเงินออกมาดอกเอาแต่กระสอบ
เป้าแล้วเด้อน่ะ
เออนี่
หกหมื่นบ่ขายบ่พ่อจ้อย
หกหมื่นบ่ขายครับ
พุ่น
เที่ยพ่อจ้อยห่อไว้เถอะครับเป็นปึกครับ
เป็นปึกเลย
แม่นี่หลี
แม่นความเล่าอีหลี
ครับซุ่มหนึงครับเดี๋ยวจุว่าต้องพ่อจ้อยขี่คุยครับ
เอาจริง ๆ ครับผม
ปาดของแท้ตัวนี้
จริงของแท้ของแท้ครับ
เที่ย ยังมีอีกครับ
เอาโซ่ซาซานะพี่พอซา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 ครับ
ซ่าๆเนี่ย
อย่าเฮ็ดเร็วไหล
โซ่เนาะเล่าโซ่
มันว่าอยากโซ่เด้อันกระเป๋าเซ่
ขั้น อยากให้คนอยากให้คนเศร้าเว้าให้พ่อจ้อยว่าพ่อจ้อยขี่คุยครับ
ครับ
กระไฟ
มีคนเบาให้เรา
ไม่คุยนะครับผม
ไม่คุยของแท้
ของแท้ของแท้บัดนี้
ไปเก็บเงินใส่กระสอบเลย
กันผู้ใดเห็นนั่นกระสอบเลี้ยงเลี้ยงอยู่น้ำทางนี่พี่น้องเฝ้าจอดรถเด้อนี่
ฝากขี้ริ้วห่อท้อง
อืม
นี่กระสอบเงินดินี่
อ่าตัวเลขตัวเลขเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ็ดเฮียไว้
เบิ่งตัวเลขไประยะระยะเป็นระยะระยะแล้วก็
คือพ่อจ้อย
ฟังพ่อจ่อยเว้าไปนะครับ
แม่
เงินที่พ่อจ้อยได้หลายๆนี่คือได้มาจากเลขเบิดครับ
ว้าได้มาจากเลขผมพ่อ
บ่ได้ไปก้นมันบ่ได้ไปขุดหยังครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืมได้มาจากเลขอย่างเดียวพ่อ
ได้มาจากเลขอย่างเดียวครับ
กระสอบ
ขันหลายกับพ่อจ้อยกับแบ่ง
กระสอบสีเหลืองๆหกหมื่นบ่ขายพี่น้องนี่
แล้วหยุมมาแต่หนาเทิงนี่หั่นน่ะ
หนูมาแต่หนาเทิง เอามาให้พี่น้องเบิ่ง
ตาบ่ถึงเสื้อตาบ่ถึงของมัน
ฮะ
โอ้ยไปนั่ง
พอสิถ่ายภาพนิ่งจ้าอันจับกระสอบยกจังสี่จักบาทเนี่ย
จับกระสอบยกเจ้าบาทนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทายน้ำแม่บาทนี่
เออภาพนิ่งภาพนิ่งเออ
สอบเงิน
สอบเงินโอ้
ตัวจ้อยบ่มีกระเป๋าเงิน
เอาอย่าบังนาไรพ่อเอาออกทั้งทาง
รู้แล้วบัดนี้ไปยังคือไพ่ รู้แล้วคะแนนกระเป๋าอยู่ใจสิไปซ่องๆก็บัดนี้ คะแนนสอบ
ของแท้เด้อพี่น้องนี่หกหมื่นบ่ขายใบนี่
สิขายยังไงเนาะเงินเกือบแสนหมดเลย
ไปนั่งเฝ้ากระสอบอยู่ซื่อๆว่านี่แม่ว่างหั่น
โอ้ยว่าแม่นกระสอบหน่อไม้เนาะ
แม่
รอบรอบก่อนสี่แสนนะมาโชว์เลยนะ
หูจังสีเฮาพายเมื่อ
กระสอบเงินแสนมันบ่ค่ะ
อ่า
ป้า